ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ วันที่ฉันจะได้สารภาพรักกับสาวที่ชอบ เออ เฮ้ย โอ้โอ้โห ดูมัน โอ้โห จูจีจูจีจูจี อือหือยอมไม่ได้เด็ดขาดอืออภัยให้ไม่ได้แล้ว ว่าไง ต้องการคนช่วยเหลือไหม ฉันสามารถช่วยนายกำจัดเสี้ยนหนามได้นะ จัดไปพวก เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอากกนมาเส้นให้นะ โอเคไหม ได้สิ แต่แกมีเวลาถึงแค่วันศุกร์ตอนเย็นเท่านั้นนะ พวกนั้นจะสารภาพใต้ต้นซากุระหลังโรงเรียน เออ ขอบใจพวก เสร็จนี่แล้วเดี๋ยวแถมชาบูด้วยอีกหนึ่งมื้อเลย เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม แล้วก็คนติดตามที่แสนน่ารักของผม <laughs> เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ King of the Devil Demon อีกเช่นเคย ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Yandere Simulator หลายคนก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับผม แน่แน่นอนนะครับว่าภารกิจของเราก็คือ ต้องทำให้ไอ้พวกก้างขวางคอมันหายไปจากโลกนี้ยังไงล่ะ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โดยเกมนี้ผมจะให้เสียงพากย์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ
รุ่นพี่ นี่นอนตื่นสายอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวเลยจริงๆนะ
เจ็ดโมงบ้านมึงเรียกว่าสายเหรอวะ พี่ขอโทษนะน้องส้ม เมื่อคืนพี่ไต่แรงเอาวีทั้งคืน ก็เลยนอนดึกไปหน่อยเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นเกมดึก มันเสียสุขภาพ แล้วเป็นไงล่ะ ดาวขึ้นไหมล่ะ
ร่วงทุกตาเลย จาก Conqueror ลงไป Diamond แล้วเนี่ย พี่นี่หัวร้อนหัวเสียมาก จนอยากจะร้องไห้เป็นเลือดแล้วอ่ะ
โอ้ น่าสงสาร เดี๋ยวเที่ยงนี้น้องเลี้ยงข้าวเอง ปลอบใจคนดาวร่วงหน่อยละกันนะ เจอกันบนดาดฟ้านะ
น้องส้มนี่ใจดีจังเลย เดี๋ยวเจอกันนะ ฉันได้ยินหมดแล้วนะ ที่จะใช้มารยาหญิงล่อรุ่นพี่สุดที่รักของฉันไปกินยาเสน่ห์แล้วสิ ฉันยอมไม่ได้เด็ดขาด อินโฟจัง ฉันขอยืมของหน่อยนะ เอาไปเลยสิ ขอกางเกงในยี่สิบห้าตัว ติดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาจ่าย โอเคนะ อ้าวเฮ้ย อืม หันซ้าย หันขวา ไม่มีใครอยู่ เสร็จกูละ <laughs> อย่าหวังว่าจะได้กินตับรุ่นพี่กูเลย
นี่ไงรุ่นพี่ ข้าวกล่องน้องส้มทำมาเองเลยนะ
<laughs> ว้าว ไหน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  ขอลองชิมหน่อยนะ อืมเออ รสชาตินี่มัน หมาไม่แดก
นี่มันเสียมารยาทนะพูดอย่างนี้กับน้องได้ไงอ่ะ
กินคำเดียวถึงก็ปวดขี้เลย พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนละไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
แผนที่หนึ่งสำเร็จ เรามาเริ่มแผนกันต่อไปเลยดีกว่า อืม ยืนคุยกันจุกจิกจุกจิกเชียวนะ นี่น้องส้มดูนี่สิ หนังสือเล่มนี้เป็นมังงะวันพีซตอนที่หนึ่งพันเชียวนะ น้องเอาไปอ่านได้เลย สนุกมากนะ
โถ่เอ้ยนึกว่าจะเป็นการ์ตูนวายเอาอะไรมาให้น้องอ่านละเนี่ย
น้องก็รู้ว่าพี่ไม่ได้ชอบไม้ป่าเดียวกัน จะให้พี่ซื้อไวน์มาเก็บไว้ในบ้านทำไมล่ะ
พี่ก็ต้องลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆบ้างนะเผื่อพี่อาจจะชอบบ้าง
งั้นน้องก็ต้องหัดเปิดประสบการณ์อ่านมังงะที่พี่แนะนำให้ละกัน พี่จะได้ลองอ่านแนววายดูบ้าง
จริงเหรอไอ้ งั้นเราจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ละกันขอยืมหน่อยละกันนะ
ได้สิ แต่อย่าทำหายล่ะ นี่กูต้องซื้อไวน์มาอ่านใช่ไหมเนี่ย รุ่นพี่ฉันจะหัดอ่านวาย ไม่ได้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 รุ่นพี่เป็นของกูคนเดียว จะชายจะหญิงกูก็ไม่ยกให้ อินโฟจัง ฉันมีเรื่องจะปรึกษา อีหัวส้มมันจะเอาหนังสือรุ่นพี่ไปอ่านน่ะ มีวิธีอะไรแนะนำบ้างไหมอ่ะ เธอจะชอบนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่น้ำพุกลางโรงเรียน เธอก็คิดวิธีเอาเองก็แล้วกันนะ น้ำพุเหรอ อืม อ๋อ จีเนียส <laughs> อืม เดี๋ยวนะ วันพีซมันเป็นแบบนี้เหรอวะเนี่ย มีแต่ตัวหนังสืออะ
อืมสนุกมากเลย อ่านจบแล้วก็ขอยืดเส้นยืดสายหน่อยละกันนะ
อยากอ่านวันพีซมากใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็ให้มันออกสู่แกนไลน์ไปเลย
ฮะหนังสือตกน้ำโถ่เอ้ยแบบนี้จะเอาไปคืนรุ่นพี่ยังไงล่ะเนี่ย
หืม กูผลักมันตกน้ำต่อหน้าต่อตามึงยังไม่รู้อีกเหรอว่ากูเป็นคนทำเนี่ย เป็นยังไงมั่งล่ะ มังงะสนุกไหม
สนุกค่ะแต่ มันเละไปหมดแล้วนะคะ
เฮ้ย หนังสือฉัน เออรุ่น limited ซะด้วยโธ่
รุ่นพี่คะ เดี๋ยวก่อนสิ
เยี่ยมไปเลย จะรอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว น้องส้ม พี่จะสมัครการแข่งขันถ่ายรูป พี่อยากได้รูปสวยๆสักใบ มีคำแนะนำอะไรดีๆบ้างไหม
ถ้างั้นจะถ่ายรูปน้องส่งไปประกวดก็ได้นะคะ
ฮะ ว่าไงนะ
มาไม่มีอะไร เดี๋ยวน้องส้มจะไปช่วยถ่ายรูปมาให้ด้วยนะ
เยี่ยม งั้นตอนเย็นมาเจอกันนะ เอาไงดี อินโฟจัง ฉันควรจะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วง เธอแค่ขโมยโทรศัพท์ของหล่อนมา แล้วก็ส่งรูปนี้ไปซะสิ เออ เอิมเอิมก็ได้ งั้นฉันจะลองดูแล้วกันนะ
นี่ ฉันคิดว่าต้นไม้ต้นนี้ก็สวยดีนะ แบบนี้รุ่นพี่ต้องชอบมากแน่ๆเลย
เชอะ ใครบอกล่ะ กูมีรูปหนึ่งที่รุ่นพี่จะต้องชอบมากแน่ๆอยู่แล้วอ่ะ รอดูได้เลย <laughs> เอาละ เราก็ต้องวางแผน เอาน้ำถังน้ำมา จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไป สวย นี่ ทีนี้ก็ไปวางกับดักไว้เลย <laughs> จะไปขึ้นไปบนดาดฟ้าใช่ไหม อืม เดี๋ยวฉันจะไปวางไว้บนประตูบนดาดฟ้าก็แล้วกันนะ เอาละ เตรียมพร้อม เซตกับดักเรียบร้อย ทีนี้ก็รอเธอมา มายังมามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอาละ วันนี้เราจะมาขอนำเสนอ ประตูสามทาง เอาละดูซิว่าเธอนั้นจะออกทางไหน ซ้ายตรงกลางหรือขวา เธอไม่ออกทางขวานะครับ เธอออกตรงกลางด้วย โอ้โห โดนน้ำไปแล้วเต็มเต็ม ใครทำแบบนี้เนี่ย ไม่ตลกเลยนะ ใช่ มันไม่ตลกเลยอะแต่ผมโคตรขำเลย <laughs> โอ้ย วางกับดักไว้ขนาดนั้นเธอยังมองไม่เห็นอีก เอาละ <coughs> ในเมื่อเธอกำลังจะไปห้องอาบน้ำเพราะฉะนั้นเราจะไปต้องเปิดทางให้เธอนะครับ เอาละถอย เร็ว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  อย่าขวางทาง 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 ถอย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  มีคนเปียก มีคนเปียก ไปเร็วถึงแล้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 ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่เรามาถึงห้องอาบน้ำยังปลอดภัย โอเค ไม่มีใครมองเห็นเธอนะ อ่า เดี๋ยวฉันจะ survey ให้ดูก็แล้วกัน เรียบร้อย ทีนี้แหละ อือหือมองศีลธรรมบังเธอด้วย โอเค ไม่มีใครมองเห็นแล้วนะ เก็บ อีทีนี้ก็เอาไปตัดต่อ <laughs> สวยแล้ว ทีนี้ก็ส่งรูปภาพที่สุดแสนจะ perfect เข้าไป นั่นแหละ เยี่ยมยอดมาก เอาละ
เอ๊ะ โทรศัพท์ฉัน ในที่สุดก็เจอสักที
เออ อืมโอ้ยฉันนี่สงสารเธอจริงๆเลยอ่ะนอกจากเธอจะตาถั่วแล้วอ่ะความรู้สึกประสาทสัมผัสของเธอก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่อ่ะเฮ้อ
นี่รุ่นพี่ดูนี่ซะก่อนเป็นยังไงล่ะ ภาพนี้น้องถ่ายมาเองเลยนะ
ไหนๆขอดูหน่อยสิ อืมนี่น้องส้มเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ย พี่ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าพี่อะไม่ได้ชอบวายพี่จะเอารูปนี้ไปส่งประกวดได้ยังไงกันล่ะ
ฮะ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย น้องเอารูปต้น เอ๊ะ มไม่นะ หนูไม่ได้ถ่ายรูปนี้มา
จริงดิแต่นี่มันมือถือเธอนะ
ไม่นะ หนูสาบานได้
ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยอ่ะขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
ไม่นะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ อืม
อืมสุดยอดรูปเซ็กซี่ของท่าน King of the Devil Demon ใครเห็นก็ต้องกรี๊ดเป็นเรื่องธรรมดา <laughs>
รุ่นพี่ เย็นนี้ว่างไหม ไปดูหนังกัน
เย็นนี้เหรอ ก็ว่างอยู่นะ ไม่น่าจะมีอะไร แต่พี่บอกก่อนเลยนะว่าพี่จะไม่ดูเรื่องวายนะ
เรื่องแนวรักโรแมนติกชายหญิงค่ะ ไม่ต้องห่วงรุ่นพี่ดูได้อยู่แล้ว
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ เปลี่ยนแนวสักหน่อยก็ไม่เลวเหมือนกัน เจอกันที่ไหนกี่โมงดี
งั้น เย็นนี้ห้าโมงสิบห้าเจอกันหน้าประตู อย่ามาสายเด็ดขาดเลยล่ะ
โอเคพี่เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะ อืมรุ่นพี่ฉันจะไปดูหนังกับยายนั่นเนี่ยอีรับไม่ได้ รับไม่ได้เด็ดขาดฉันควรจะทำยังไงกับมันดีแล้วเนี่ย ไปแอบฟังหล่อนเมาท์มอยกับเพื่อนของเธอดูสิ อาจจะได้ข้อมูลอะไรมาก็ได้นะ
เฮ้ยแกเย็นนี้ฉันจะไปดูหนังกับรุ่นพี่แล้วเว้ย ดีใจสุดๆไปเลยอ่ะ
แต่มึงเป็นพวกที่เข้าโรงหนังไม่ถึงนาทีก็หลับแล้วอ่ะ จะดูหนังรู้เรื่องเหรอ
งั้นฉันต้องนอนสักงีบแล้วล่ะ จะได้ไม่ต้องหลับเวลาหนังเข้าฉายไง
ความคิดดี ตั้งปลุกไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวตื่นสาย ฉันเข้าใจแล้ว อยากนอนมากนะใช่ไหม ฉันจะให้เธอได้นอนไปยาวๆเลย <laughs> งั้นเธอก็หลับไปเลยนะ หลับไปเลย หลับไปยาวๆ นี่เดี๋ยวกูปลุกให้ หลับไปยันทุ่มหนึ่งเลย ไม่ได้ดูหนังแน่มึง <laughs> เราไปดูฝั่งรุ่นพี่ของเรากันดีกว่า โธ่รุ่นพี่ที่น่าสงสาร ต้องมายืนรอนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ ทำไมไอ้นั่นถึงได้เบี้ยวนัดแบบนี้กันนะ เฮ้อ ตัวเองเป็นคนบอกเองแท้ๆว่าอย่ามาสาย นี่อะไรเนี่ย ให้กูรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย กลับบ้านไปลงแรงต่อดีกว่า อืม
รุ่นพี่ชอบฟังเพลงแนวไหนเหรอคะ
พี่ชอบเพลงแนวคลาสสิกน่ะอย่างบีโธเฟนโมซาร์ทหรือบาคฟังสบายๆเพลินๆเลยนะ
โถพี่ไม่อินเทรนด์เลยอ่ะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ฟังเพลงใหม่ๆกันหมดแล้ว
แล้วน้องส้มมีเพลงอะไรมาแนะนำบ้างไหมล่ะ
ก็ต้องเพลงของท่าน King of the Devil Demon นะสิฟังสบายหูสบายใจ ผสมผสานที่หลากหลายและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ
โอ้ว้าว พูดสรรพคุณมาน่าลองฟังมากเลยอ่ะงั้นเอามาให้พี่ฟังด้วยนะน้องส้ม
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวน้องจะโหลดเพลงมาใส่ให้พี่สักหนึ่งอัลบั้มแล้วกันนะเจอกันตอนเที่ยงบนดาดฟ้านะโอเคไหม
โอเคจัดไป อีนี่มันไม่รู้จักยอมแพ้จริงๆเลยฉันควรจะทำยังไงกับมันดีล่ะอินโฟจัง ลองใช้ลูกไม้เดิมดูไหมล่ะเอามือถือมาแล้วก็ตัดต่อเสียงเข้าไปใหม่ อืมแต่ฉันไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปเลยนะช่วงเวลาเจ็ดโมงสิบห้านาทีจะมีคนเข้ามาคุยด้วยอาศัยจังหวะนั้นแหละแอบบันทึกเสียงมา อืมแต่ฉันไม่มีอุปกรณ์เนี่ยสิเดี๋ยวฉันให้ยืมไมค์ก็แล้วกัน ส่วนเธอก็ไปอัดเสียงมาซะ อืมได้เวลาอัดเสียงแล้วเฮ้ยแก ได้ข่าวว่าแอบกิ๊กกับรุ่นพี่ปีสามห้องสองงั้นเหรอร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ย
ฮะบ้าหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันล่ะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรกันเหรอ
เขาเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กน่ะหมอนั่นต้องให้ฉันคอยดูแลอยู่เรื่อยเลย
เธอมีใจให้เขาไหมล่ะ
จะจะไปมีได้ยังไงกันล่ะห่วยก็ห่วยขี้แงไม่เอาไหนเล่นแต่เกมติดแต่การ์ตูนงานการก็ไม่เอาตื่นก็สายการบ้านก็ไม่ทำโดนครูด่าใช้เงินเก่งหาเงินเองก็ไม่เป็นทำกับข้าวเองก็ยังโดนมีดบาดเลยอ่ะ
ววว้าว งั้นงั้นฉันไปก่อนละ
เฮ้อหวังว่ารุ่นพี่คงจะไม่ได้ยินนะ
เต็มสองรูหูแน่มึง
นี่ฉันจะโหลดเพลงมาแล้วนะเอาเพลงอะไรดีล่ะ
<laughs> เอาเพลงแมวตัวอ้วนไหมฉันชอบฟังเพลงนั้นเหมือนกันนะ
ก็ดีเหมือนกันนะเพลงนี้ฉันก็ชอบยกนิ้วให้เลยล่ะ
แต่เพลงที่รุ่นพี่จะฟังอ่ะมาต่อจากนี้ต่างหาก <laughs> นี่เราก็เตรียมน้ำพร้อมที่จะ วางแท็บไว้ตรงนี้เลยด้านหน้านี่แหละอุ๊ยมีคน เราต้องดูก่อนนะว่าคนเนี้ยมันจะเดินออกมาเปล่า ออกไป เออนั่นแหละสวย ไม่มีใครมาแล้วใช่ไหมรอรออ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยรอมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยวางกับดักต่อหน้าต่อตา เข้ามาสิ โอ้ยเดินช้าจริงเลยเตะท่าอยู่นั่นแหละ รอจนลากงอกแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ่าเอ้ยมีคนมองมีคนมองอือเรียบร้อยตั้งเสร็จแล้วเฮ้ยเธออย่าเดินไปตรงนั้นนะมีคนวางกับดักด้วยแหละฉันไม่สนไหนนี่ไงล่ะ บอกแล้วไม่เชื่อว่ามีคนวางกับดักเออ นอกจาก จะไม่ฟังคำเตือนของเพื่อนแล้วเนี่ยก็ยังจะดื้อจริงๆเลย เอ้ยอย่างนี้ต้องนำทางไปเหมือนเดิมแล้วอ้าวเนี่ยมีการตัดหน้ารุ่นพี่อีกบอกว่าตัวเองเปียกโชคอันนี้ใจรุ่นพี่นั้นเห็นเรือนร่างที่โดนเปียกน้ำมาสิฉันรู้มุกทันน่ะอืมมึงไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นเลยมามึงมาอาบน้ำไป ถึงแล้วลงอาบน้ำเนี่ยอืมจุดเดิม นั่นแหละ อือมองเห็นศีลธรรมอ่านั่นแหละตามไปตามไปโทรศัพท์โทรศัพท์ เก็บเรียบร้อยเราก็ไปห้องคอมพิวเตอร์ต่อเลย ห้องคอมจะอยู่ชั้นสอง โอเค ถึงแล้วอ่าแต่ไกลหน่อยเพราะมันอยู่ตรงนู้น เอ๊ะอ่าชั้นสองเหรอเอ้ยผิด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 ชั้นสามนี่ว่ะ เอ้าผิดห้องผิดห้องเดี๋ยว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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออ นี่แหละ set audio <laughs> โดนแน่ๆ ทีนี้ก็ mix เสียงเข้าไป อืมฉันนี่มันเหมาะกับการเป็นดีเจจริงๆเลย <laughs> บอกเลยว่าดีเจดีมอนดีเจ Demon ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ เอาละในเมื่ออีกฝ่ายเขารู้แล้วว่าโทรศัพท์หายเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาโทรศัพท์รีบไปคืนเดี๋ยวนี้ นี่ไงล่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโทรศัพท์อยู่ในห้องนี้ โทรศัพท์อยู่ในห้องนี้เอ้าเดินเลยไปไหนอะ นี่นี่ไงเอ้ยโทรศัพท์เอ้ย เฮ้ย จำได้ว่าเธอก็แบกเข้าไปในห้องน้ำไม่ใช่ไง
นี่ค่ะรุ่นพี่ ลองฟังเพลงนี้ดูแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอดมาก
ไหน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 ดูสิ
ห่วยก็ห่วยขี้แงไม่เอาไหนเล่นแต่เกมติดแต่การ์ตูนงานการก็ไม่เอาตื่นก็สายการบ้านก็ไม่ทำโดนครูด่าใช้เงินเก่งหาเงินเองก็ไม่เป็นทำกับข้าวเองก็ยังโดนมีดบาดเลยอะ
นี่มันอะไรเนี่ยน้องส้มกล้าเอาความรักของพี่ไปแฉกันเหรอ พอกันทีพี่จะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิรุ่นพี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ในเพลงมันมีความลับรุ่นพี่ซ่อนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ทีนี้รุ่นพี่ก็จะไม่รักแกอีกแล้ว นี่ จะวางแล้วสินะจดหมายรักอะ วางเลยไม่มีใครมองเห็นหรอกไปเสียบ เฮ้ยเฮ้ยจะวิ่งไปที่ด้านหลังเหรออ่าเดี๋ยวฉันไปส่งนะ ฉันไปส่งส่งแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เดินเองด้วยล่ะบาย นี่มันจดหมายรักนี่นะ <gasps> ใกล้ถึงฉากไคลแม็กซ์แล้วสินะ ฉันอดทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วอยากเห็นจริงๆเลย ใบหน้าอันสลดหูและที่เต็มไปด้วยน้ำตาเนี่ยฉันชอบมากฉันอยากเห็นนางหน้าจริงๆว่ามันจะทำหน้ายังไง
รุ่นพี่ หนูรักรุ่นพี่มากเลยค่ะ ตั้งแต่ที่พวกเราได้พบกัน ตั้งแต่สมัยเด็กๆ จนกระทั่งมาตอนนี้ ความรู้สึกที่อยากจะบอกความในใจมันพรั่งพรูขึ้นมา มันเต้นระรัว เวลาที่ได้อยู่เคียงข้างรุ่นพี่ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่น้องอยากจะบอกก็คือ น้องรักรุ่นพี่มากเลยค่ะ รักมากๆ น้องรักรุ่นพี่มากกว่าอะไรในโลกนี้เลย
น้องส้ม คือว่าพี่ คือว่าพี่ที่จริงแล้วพี่อยากจะบอกว่า พี่เองก็รักน้องส้มเหมือนกัน ฮะ ฮะ
ทั้งทั้งที่ผ่านมา น้องทำผิดพลาดไปตั้งขนาดนั้นรุ่นพี่ก็ยัง
ต่อให้น้องส้มจะทำตัวแบบไหน หรือเป็นคนยังไง ก็ไม่สำคัญหรอก พวกเราเองก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเชียวนะ คนเรามันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้อยู่แล้ว ต่อจากนี้พวกเราก็มาพยายามด้วยกันกันเถอะนะ
ได้ค่ะ รุ่นพี่
มา มา ไม่นะ นี่ฉันขัดขวางตั้งขนาดนั้นก็ยัง นี่สินะที่เรียกว่านกอะ ไม่นะ นี่สินะ ใจของเขามันไม่มีกับเราอยู่แล้วอะ งั้นแบบนี้ ก็ต้องฆ่านางนั่นสถานเดียวแล้วล่ะ พวกมึงคิดว่า พวกมึงสองคนเนี่ยจะได้คบกันดีๆอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง กูนะ เจ็บปวดยิ่งกว่ามึงซะอีก เพราะว่ากูไม่ได้รักกับเขายังไงล่ะ อะไร พวกมึงมองอะไรกัน กูแค่เอาของเล่นมาถือเดินเล่นในโรงเรียนไม่ได้ไง เฮ้ย พวกมึงอ่ะไม่เข้าใจหรอกความรู้สึกของกูน่ะ กูน่ะแอบชอบเขามาตั้งนานแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รักอย่างสมหวัง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ากูไม่ได้รัก มึงก็จงไม่ได้รัก กูจะฆ่ามึงให้ตาย
Here's a good stopping point. Whew, time for a break.
อืม ในเมื่อเธอลุกแล้ว หนังสือเล่มนั้นน่ะ
Just a quick stretch.
ฉันจะผลักมันตกน้ำอีกรอบนึง
Oh no! The book! Senpai's gonna be so mad.
จงรู้ไว้ซะ นี่มันจะไม่ถึงเศษเสี้ยวความแค้นของกูเลย แผนน่ะมาต่อจากนี้ต่างหากล่ะ สลดไปสิสลดไปสิ ฮึ เราต้องล่อเธอออกมาด้วยการแอบหัวเราะ อืมไม่ได้ยินแฮะ เฮ้อ แค่นี้ก็ไม่ได้ยินหูตึงจริงๆเลยให้ตายสิฉันต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยเออได้ยินแล้ว ทีนี้ก็ล่อเธอออกมา ล่อมายังยังยัง หันไปเออนั่นแหละสวยออกมา คิดหรือว่า แค่เนี้ย จะทำอะไรฉันได้ออกมา หลังกลับไปเออนั่นแหละแล้วก็ได้ยิน เสียงหัวเราะ อ่าเธอเห็นอาวุธของฉันแล้ว เดินออกมาซะดีๆ ปิดประตูก่อนป้องกันคนเห็น นี่น่ะมันคืออะไรรู้ไหม สงสัยแล้วสิถ้างั้นฉันจะบอกให้มันทำอย่างนี้ยังไงล่ะ เอาละ ในที่สุดฉันก็ฆ่าเธอได้แล้ว เพราะฉะนั้น ฉันจะพาเธอไปทิ้งที่อื่น ทีนี้ไม่มีใครมองเห็นกูแน่ๆสะใจจริงๆเลยเอาละ ในเมื่อเพื่อนอีกคนนึงมันก็ไม่ได้เดินตามมายังไงก็เอาไปทิ้งที่อื่นแล้วกันไปทิ้งไกลๆเธอคงไม่ได้สังเกตแน่ๆ เฮ้ยเอาไปทิ้งที่ไหนดีเฮ้ย ห้องอาบน้ำแล้วกันเอาไปทิ้งในห้องอาบน้ำไม่น่ามีใครมาในห้องอาบน้ำหรอก อืม นี่นี่นี่ตรงนี้แหละ หมอกตลบอบอวนเฮ้ยอะ แค่นี้ก็ไม่มีใครสงสัยกูแล้ว เฮ้ยไอหัวเหลือง โอ้โห เดินตามมาอย่างกับมี จี พี เอส อือหือรู้มันรู้ มันรู้แล้วไงต่ออ๋อเดินเข้าไปหาเพื่อน อ่า อืมเอาไงดีเพื่อนเพื่อนตายหาแล้วเรียบร้อยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน เยี่ยม นี่แหละ ในที่สุด ก็ไม่มีตัวขัดขวาง ไม่มีแก เขาคนนั้นก็จะได้ไม่ต้องรักแกอีกต่อไป เขาคนนั้นจะต้องหันมารักกูแน่ๆ อืม อะไรนะ ต่อจากนี้ก็ตำรวจ เออใช่ ชิบหายแล้ว อาวุธเรายังไม่ได้ทิ้งเลย เราจำได้ว่าเราเอาไปทิ้งไว้ที่หลังต้นไม้นี่หว่า เราต้องรีบ เราต้องรีบ เราต้องเอาต้นไม้ไป เฮ้ย เราต้องรีบไปไปที่ต้นไม้ต้นนั้น ไอ้พวกนี้ไม่ได้นั่งกินข้าวสบายใจเลย ตำรวจมันมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาละครับ เอาละวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป เอ้ย ตำรวจ เฮ้ย อาวุธก็ไม่ได้ซ่อน ศพก็เผาไม่ได้ ทิ้งก็ไม่ได้ โอ้ย แย่จังเลย อาวุธ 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 อ้าว อาวุธอยู่ไหน เฮ้ย อาวุธ โอ้ย เดี๋ยวติด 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 นี่นี่นี่อาวุธอยู่นี่ โอ้โห นี่สมกับเป็นคนโลกจริงๆเลย เฮ้ย โอ้โห นึกว่ามีคนเห็นกู อ๋อ มีคนเห็นศพ โอ้โห ถ่ายรูปด้วย โอ้ย ลงโซเชียลด้วย โอ้โห ตายแล้วกู เอาไงทีนี้ โอ้โห ถ่ายรูปอีกคนนึงแล้ว โอ้ย เอาไงทีนี้ มีเวลานับถอยหลังด้วย อ๋อ คือเราต้องรีบกำจัดใช่ไหม แต่ว่าเราไม่กำจัดหรอก เออ ปล่อยมันไปแล้วกัน โอ้โห ถ่ายคนหนึ่งแล้ว อ๋อสามคนแล้ว สี่คนแล้ว โอ้โห อย่างนี้ตำรวจแม่งต้องมาแล้วแหละ แล้วกูจะหนียังไงวะเนี่ย ให้ตายสิ เออ เออ บ้าเอ้ย เวลาเหลือแค่นิดเดียวแล้ว กูจะหนียังไงดี เออ ห้องนี้มีอะไรให้หนีไหมเฮ้ย อีกห้องนึงอะ เออ ห้องนี้แหละ น่าสนใจ ว้า ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แม่ง นี่มันห้องอัญเชิญกูปะเนี่ย โอเค ถ้างั้นมันก็ต้องมีวิธีที่จะกลับไปโลกปีศาจแล้วสิ ถ้าอย่างนั้น เฮ้ย ไม่นะ ตำรวจมาถึงแล้ว ฉันจะหนียังไงดีเลยเนี่ย โอ้ย บ้าเอ้ย เออ มีแสงอะไรมาจากด้านหลังเรา หนังสือเล่มนี้ อ่า มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เฮ้ย แสงอะไรเนี่ย อ้า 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 ตอนที่หก การสารภาพรักของเดมอน